อนุโมทนาทิพย์ หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าข้างบนเนี่ยคืออะไร ขุดพระสั่นสะเทือนถึงเรือโคบอลนะครับ อัปเดตคดีแตงโมนะครับ วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2568 นะครับ เรามีการดำเนินการแจ้งดำเนินคดี อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับคดีของแตงโมนะครับ เจ้าอาวาสวัดทรัพย์ใหม่เนี่ยครับ เขาไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ สำหรับใบอนุโมทนาบุญนี้นะ
เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่อ่าโอเค
แต่ตอนนี้ที่เซ็นใบอนุโมทนาบัตรที่ผมมาให้ดูสองใบเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไวยากรณ์ของวัด
ไม่ใช่ลายเซ็นของท่านนะครับ อันนี้คือวัดที่1นะครับ เดี๋ยวมีวัดที่2ที่3สนุกครับ ทางวัด ก็ไม่ได้รับเงิน200,000ตามใบอนุโมทนาบุญอย่างเงี้ย เป็นเรื่องนะครับ แล้วคุณเอาเข้าในศาล หลังจากนี้ ยังไม่จบนะครับคดีแตงโมทุกคนมันยังมีคดีย่อยคดีส่วนตัวคดีข้างเคียงเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องไปสนใจครับว่าใครทำแตงโม เราเอาต้นน้ำก่อน กระดุมเม็ดแรกก่อนคนทำคดีก่อน เพราะคำพิพากษาของลุงอัดชัดเจนยกฟ้อง กับตล.21 นาย ท้ายคำฟ้องเขียนว่าไงพนักงานสืบสวนสอบสวนปฏิบัติหน้าที่โดยเอื้อลักษณะผู้กระทำความผิดชัดเจนแล้วครับยกฟ้องและการยกฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทคดีแตงโมลุงอัดเนี่ย ไม่ใช่แค่หมิ่นประมาทนะครับ แต่หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่เราเก็บรวบรวมทั้งหมดคือเอาไปพิสูจน์ ทั้งหมดเลยจนยกฟ้อง และเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้ลุงอัดขึ้นศาลอีกนะกับตลออีก45นาย เดี๋ยวขึ้นศาลกับอัยการเจ้าของสำนวนคดีแตงโมอีกนะครับมีคดีเยอะมากเลยกับหมอนิติเวชอีก อันนี้คือภาคประชาชนนะครับทุกคน ส่วน DSI ที่ทำตอนนี้ทุกวันนี้ที่เขาจะปิดสำนวนในเดือนนี้ เดี๋ยวเขาจะมีการลงเรือนะครับ การที่ปิดสำนวนนี่คืออะไรเขาก็ได้รับหลักฐานที่ลุงอัดยกฟ้องที่เรามีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่ไปพิสูจน์แล้วยกฟ้องเนี่ย ยิ่งแน่นกว่าเดิมครับ เดี๋ยวมันจะไปหาปลายทางเองเมื่อถึงเวลา ยิ่งนานยิ่งดีผมจะบอกให้เพราะข้าราชการที่เอื้อประโยชน์ ที่อยู่ชั้นสูงอ่ะ เขาเกษียณนะครับเขาเกษียณพอหมดอำนาจคุณก็ต้องรับในสิ่งที่คุณกระทำการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐครั้งนี้ เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากครับ เราไม่ได้สนใจหรอกครับว่าใครทำแตงโม แต่ปลายทางมันคือต้องแกะกระดุมเม็ดแรกก่อน กระดุมเม็ดแรกถ้าทำ ตรงไปตรงมามันจะไม่เกิดวันนี้ครับ ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทุกคน มันเป็นมหากาพย์นะครับคนที่เอื้อคนที่ช่วยเหลือข้างเคียงรอบข้างเนี่ยคุณจะต้องรับผลคุณจะต้องตอบให้ได้เมื่อถึงเวลาคุณจะต้องถูกตรวจสอบนะครับ เราคือภาคประชาชนที่มีส่วนร่วม สิ่งที่พวกเราทำนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อแตงโมเพียงเดียวนะครับ เราทำเพื่อระบบถูกต้องตามหลักความจริงไม่ใช่ว่าคุณจะมีตังค์คุณจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าคุณจะมีพวกพ้องคุณจะทำอะไรก็ได้ พวกพ้องที่ดีเนี่ยเขาจะไม่ทำกันแบบนี้ สิ่งที่พวกเราทำเพราะเราทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตนะครับ ผมฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องผมเปิดหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์คดีแตงโมที่มีเอกสารตาคุด เดี๋ยวผมจะมาอ่านใบพยานเนี่ยอีกเยอะแยะเลยกองเต็มหลังนะ พยานไม่ใช่แพทย์แต่มาบอกว่าแผลเกิดจากใบพัดเรือพยานที่ปั้นขึ้นมาใครที่ปั้นขึ้นมาคุณต้องรับผล เมื่อถึงเวลา นะครับพี่สาวผมต้องได้รับความยุติธรรมแตงโมนิดาใครทำอะไรแตงโมมีพลังจริงนะเรื่องตรงนี้อีกครับ ถ้าไม่ใช่ฟ้าประทานถ้าไม่ใช่แตงโมช่วยเราจะไม่เจอเรื่องนี้เลย ที่เรากล้าเปิดเพราะอะไรเรามีหลักฐานพอสมควรแล้วแน่นพอสมควรแล้วที่จะมัดผู้กระทำความผิดได้ คนที่บอกว่าจบแล้วคนที่บอกจบแล้วนานๆยิ่งนานยิ่งดีครับ คุณต้องเข้าใจนะครับการโดนฟ้องไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับจะต้องประกันตัวเองจะต้องใช้ทุนตัวเองต้องใช้เงินตัวเองนู่นอยู่ใต้ทุนศาลนู่นคุณไม่รู้อะไรหรอก ให้กำลังใจกันดีกว่าครับ เราไม่ได้มาหาแสงเรามาหาความจริงร่วมกันครับเราคือภาคประชาชน สำหรับ DSI ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐหากมีผู้กระทำความผิดเยอะข้าราชการนะเขาก็ส่งปปช.ส่วนเรา ดำเนินคดีคนบนเรือไปแล้วครับล่าสุดเดือนสิงหาเกี่ยวกับรูปภาพ 21:56 เขาบอกว่ารูปภาพจริงใช่ไหมแต่เรา บอกว่าไม่จริงนะครับ เดี๋ยวก็มาพิสูจน์กันใครแพ้ก็สั่งเตง่ายๆนะครับใครแพ้ก็สั่งเต และมีอะไรอีกเยอะครับ ส่วนกรมเจ้าท่าที่มาบอกเรื่องแผลคุณไม่ใช่แพทย์แต่มาบอกเรื่องแผลเกิดจากใบพัดเรือ คุณก็ต้องตอบให้ได้เมื่อถึงเวลา คำพิพากษาคุณชัดเจนนะครับ ส่งกำลังใจให้คุณหมอธวัชชัยส่งกำลังใจให้บ้านพาทิตย์ส่งกำลังใจให้พี่เอกราชนามโภคินส่งกำลังใจให้กับลุงอัจฉริยะนะครับและผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังในครั้งนี้ที่คอยผลักดันผดุงความยุติธรรมให้กับแตงโมนะครับและทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตครับความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลานะครับ เดี๋ยวอีก2วัดผมเปิดต่อหลังจากนี้ติดตามผมไปเลยครับแชร์ออกไปเยอะครับทุกคน ผมขอร้องแล้วการแชร์ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเกราะป้องกันของพวกเรานะครับเพื่อข่าวสารหลายๆคนที่ไม่ทราบจะได้ทราบความจริงสักที คนเหล่านั้นจะได้ไม่มีคนช่วยถ้าความจริงปรากฏ หลักฐานแน่นมากครับดิ้นไม่หลุดแน่นอนผมเชื่อว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงฝากด้วยนะครับช่องหลักทีมงานพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์สวัสดีครับ